วันนี้มี สี่ อย่างที่อยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆทำไปด้วยกันนะคะรับรองว่าถ้าทำได้แบบนี้เราก็จะตั้งต้นการลงทุนแบบถูกทิศถูกทางนะคะ อย่างแรกเลยสำคัญที่สุดก่อนจะลงทุนนะคะ เราต้องทำให้ได้ก่อนก็คือต้องออมก่อนใช้ค่ะ เพราะถ้าเราคิดว่าสมการการเงินแบบเดิมนะคะ รายได้ลบรายจ่ายเท่ากับเงินออม ตัวรายจ่ายแล้วเนี่ยนะคะมันจะบวมขึ้นบวมขึ้นบวมขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะจนท้ายที่สุดเนี่ยเราก็จะไม่เหลือเงินเก็บออมเผลอๆเนี่ยบางทีจ่ายเกินกว่าที่หามาได้ก็กลายเป็นหนี้ซะอีกดังนั้นสิ่งสำคัญก่อนจะเริ่มต้นเรื่องการเงินนะคะคือต้องใช้น้อยกว่าที่หาได้และออมก่อนใช้จำสองคำนี้ให้ดีนะคะออมก่อนใช้คืออะไรพอได้รายได้มาปุ๊บหักออมทันทีค่ะจะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างน้อยที่สุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะคะของรายได้เราเช่นรายได้ สองหมื่น บาทเก็บออมสัก หนึ่งพัน บาทได้ไหมหรือเก็บออมสัก สองพัน บาทได้หรือเปล่าถ้าได้แบบนี้ติ๊กถูกข้อที่หนึ่งได้เลยค่ะส่วนที่สองนะคะที่เราต้องทำต่อก่อนจะเริ่มลงทุนนะคะอย่าเพิ่งกระโดดไปลงทุนเลยเราต้องเก็บเงินสำรองฉุกเฉินก่อนค่ะทำไมต้องเก็บอะชีวิตเราฉุกเฉินขนาดนั้นเลยหรือใครจะรู้ใช่ไหมคะว่าเราจะเกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นใครจะรู้ว่าจะมีบริษัทปิดกิจการเมื่อไหร่แล้วก็เราจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นั้นไหมดังนั้นทางที่ดีเราเผื่อไว้ก่อนสำรองฉุกเฉินไว้ก่อนนะคะเงินสำรองฉุกเฉินก็คือเอาเงินออมก่อนใช้ของเรานั่นแหละเก็บเลยค่ะเก็บให้ได้ประมาณสักอย่างน้อยเนาะอย่างน้อยนะคะต้องเก็บให้ได้ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนค่ะเช่นถ้าเราใช้จ่ายเดือนหนึ่งประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเราก็ควรมีเงินสำรองฉุกเฉินสัก สามหมื่น บาทหรือ หกหมื่น บาทเราเก็บได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีกับเรานะคะยิ่งมากยิ่งดียิ่งอุ่นใจค่ะแต่ก่อนที่เราจะเก็บได้เท่านี้เราก็ต้องรู้ก่อนเนาะว่าเราใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ดังนั้นลองจดรายจ่ายของตัวเองดูนะคะว่าเอ๊ะแต่ละเดือนเราใช้เงินไปกี่บาทบ้างจะได้รู้ว่าเราต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าหลายคนไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะเวลาเงินเดือนมาปุ๊บเงินออกจากกระเป๋าปั๊บเนี่ยตกลงแล้วเราใช้เดือนละกี่บาทกันแน่ อันนี้อาจจะต้องไปนั่งทำการบ้านของตัวเองกันดูนะคะพอทำข้อสองเสร็จนะคะติ๊กถูกได้เลยค่ะข้ามไปข้อสามต่อได้เลยนะคะก็คือเรื่องการลงทุนนั่นเองก่อนจะเริ่มลงทุนนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องมีเป้าหมายค่ะทำไมเป้าหมายถึงสำคัญนักล่ะเพราะว่าวันนี้นะคะถ้าเราเนี่ยอยากจะไปเที่ยวเราอยากจะเดินทางนะคะแต่เราไม่มีเป้าหมายเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะไปไหนถูกไหมคะเช่นเดียวกันเรื่องของการเงินก็เหมือนกันค่ะถ้าเราอยากจะไปเที่ยวแต่เราไม่รู้ว่าจะไปไหนการไปเที่ยวนครปฐมการไปเที่ยวเชียงใหม่ญี่ปุ่นฝรั่งเศสหรือแม้แต่สวิตเซอร์แลนด์ใช้เงินไม่เหมือนกันนะคะใช้เวลาไม่เหมือนกันต้องเตรียมตัวเตรียมรับกับสภาพอากาศที่ไม่เหมือนกันเหมือนกันเลยค่ะกับโลกการลงทุนนะคะถ้าเราไม่มีเป้าหมายการเก็บการลงทุนของเราเนี่ยก็จะไม่มีหมุดหมายที่ชัดเจนเราอาจจะเป๋ไประหว่างทางได้ค่ะการตั้งเป้าหมายที่ง่ายที่สุดนะคะลองจำสามคำนี้ไว้คล้ายๆกับ work from home เลยค่ะ what for how long แล้วก็ how much นะคะเป้าหมายอะไร อีกกี่ปีถึงเป้าหมายใช้เงินเท่าไหร่นะคะ วันนี้ถ้าถามว่าควรจะตั้งเป้าหมายอะไรนะคะ อยากให้ลองตั้งเป้าหมายเกษียณดูค่ะ แล้วจะตกใจ เพราะว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโหยเกษียณอีกนานน่ะมันยังไม่ต้องรีบหรอก ห้าสิบ แล้วค่อยคิดก็ได้ ลองคิดวันนี้ดูนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าดีและที่เริ่มคิดตั้งแต่วัย ยี่สิบ บวกค่ะ เป้าหมายเกษียณคืออะไรก็คือเงินที่เราควรจะมี แล้วก็ใช้หลังที่เราเกษียณจากการทำงานนั่นเองนะคะ แต่ละคนอาจจะมีความต้องการไม่เหมือนกันวิธีการคำนวณง่ายมากค่ะ เราลองคิดคำนวณจากเงินที่เราต้องใช้วันนี้ก่อนก็ได้ ตั้งต้นสมมติ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ปีหนึ่งเราใช้สักประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถูกไหมคะ ถามว่าเราจะใช้ชีวิตหลังเกษียณกี่ปีล่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเอง ครอบครัวของเราอายุยืนมากน้อยแค่ไหน ดูจากอาม่าอากงคุณปู่คุณย่าของเราก็ได้นะคะ แต่บวกไปสักหน่อยเพราะว่าทุกๆสิบปี เราจะอายุยืนขึ้นประมาณสักหนึ่งปีเสมอค่ะ ดังนั้นกว่าเราจะหกสิบ เราอายุน่าจะถึง แปดสิบ เก้าสิบ ได้ไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้สมมติว่าเราเกษียณหกสิบ ปี แล้วก็ จากโลกนี้ไปประมาณสัก แปดสิบ ปี แปลว่าเราใช้ชีวิตหลังเกษียณ ยี่สิบ ปีถูกไหมคะ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนปีหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แล้วก็เราก็คูณ ยี่สิบ ปีไป เท่ากับเราต้องมีเงินประมาณสัก สองล้านสี่แสน บาทค่ะคำถามคือแล้ว สองล้านสี่แสน บาทจะพอหรือเปล่า หลายคนบอกว่าอืมก็น่าจะพอแหละ แต่คำตอบคืออาจจะไม่พอค่ะ เพราะกว่าเราจะถึงวันนั้น เงินเฟ้อมันจะกินเงินของเราไปทำให้เงินก้อนนี้มันไม่ได้มีมูลค่า สองล้านสี่แสน บาท มันจะลดลงอาจจะเหลือแค่ครึ่งเดียวด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นถ้าให้ชัวร์ลองคูณสองไปสักหน่อย ตั้งต้นเอาไว้ค่ะว่าเราควรจะมีเงินหลังเกษียณสักประมาณ สี่ล้านแปดแสน หรือว่า ห้าล้านบาท เป็นไงคะ ช่างภาพตกใจเลยนะคะร้องโอ้โหอยู่หลังกล้องนี่เลยนะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่อยากให้ทุกคนคิดกัน เพราะว่าถ้าเราไม่คิดเราจะไม่รู้ว่าเรายังห่างไกลเป้าหมายเหลือเกิน แต่ไม่ต้องตกใจทำได้ไหมทำได้ค่ะ ทีนี้พอเรารู้เป้าหมายชัดเจนแล้วนะคะว่าเราจะใช้ชีวิตหลังเกษียณไปอีก ยี่สิบ ปี แล้ววันนี้เราอายุประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปี เรามีเวลาอีกสักประมาณ สามสิบ กว่าปีในการเก็บเงินนะ แล้วเราต้องการประมาณ ห้า ล้านบาท คิดกลับมาในวันนี้ค่ะ เราเก็บเงินได้เท่าไหร่บ้าง เรามาเริ่มลงทุนกัน พอเรารู้เป้าหมายแล้วนะคะ ติ๊กถูกข้อสามไปต่อข้อที่สี่ค่ะ อย่าเพิ่งช็อก แล้วก็อย่าเพิ่งหยุดตรงนี้นะคะ เราต้องไปกันต่อไปให้สุดนะคะ เรามาจับมือทำกัน ทีนี้วิธีการง่ายที่สุดนะคะ คือเราเริ่มต้นจากที่ไหวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าเราต้องทุ่มสุดตัวจนเครียด จนไม่สามารถจะใช้ชีวิตได้ ไม่กินข้าวเลยอดข้าวเพื่อจะเก็บเงินไปเกษียณแบบนั้นก็ไม่ work นะคะ สิ่งสำคัญคือทำเท่าที่ไหวก่อน วันนี้ลองดูว่าไหวเท่าไหร่ สักประมาณเดือนละ หนึ่งพัน บาทไหวไหมถ้าไหวนะคะ ลองมาดูสมการนี้กัน สมการนี้คิดง่ายมากเลยค่ะ เอาเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาทลงทุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนถึงวันเกษียณนะคะ วันนี้ถ้าเราคุยกันว่าตอนอายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ย เราลงทุนเดือนละ หนึ่งพัน บาท ปลายปีเรามี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าลงทุนได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันจะกลายเป็น หนึ่งหมื่น สองพันหกร้อย บาท ทีนี้มาดูกันกว่าว่าผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี เงินก้อนนี้จะเป็นเท่าไหร่ผ่านไป ยี่สิบ ปีนะคะ เงินก้อนนี้เงินต้นเนี่ยมันจะกลายเป็น สองแสนสี่หมื่น บาทค่ะ แต่ถ้าเราให้เงินทำงานลงทุนด้วยผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินก้อนนี้จะกลายเป็นกว่า สี่แสน บาท ผ่านไป สามสิบ ปีค่ะ เดือนละพันเหมือนเดิมไม่เพิ่มเลยนะคะ เงินต้นจะกลายเป็น สามแสนหกหมื่น บาท และพอร์ตของเราถ้านำไปลงทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผลตอบแทนที่ได้จะรวมเป็น แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท และถ้าผ่านไป สี่สิบ ปีค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปี จนถึงอายุ หกสิบสอง ปีโดยประมาณนะคะ เงินต้น สี่แสนแปดหมื่น บาท แต่รวมผลตอบแทนจากการลงทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วมันจะกลายเป็น หนึ่งล้านห้าแสน บาทโดยประมาณค่ะ เริ่มเห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์แล้วใช่ไหมคะ แต่คำถามที่น่าสนใจที่หลายคนถามต่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเอามาจากไหน อันนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใน episode หน้านะคะ วันนี้เราให้เห็นภาพก่อนว่า เออ อย่างน้อยที่สุดถ้าเราไม่อยากลงทุนนะ เราเก็บออมอย่างเดียว เราก็ได้เงินแล้วประมาณครึ่งล้านนะ จากการเก็บเดือนละ หนึ่งพัน บาททำได้ไหม เพราะอย่าลืมนะว่ายังไงเนี่ย พอเราอายุเยอะขึ้นนะคะ เราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น เราก็จะเก็บได้มากกว่า หนึ่งพัน บาท อาจจะเป็น สองพัน บาท สามพัน บาท ห้าหมื่น บาท หรือ หนึ่งหมื่น บาทก็ได้ ดังนั้นเงินก้อนนี้มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นต่อไปนั่นเอง จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor